สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังรับชมช่องป้างคอมสารคดีนะครับ ในตอนที่ผมเริ่มสำรวจเรียนรู้เกี่ยวกับนกใหม่ๆนะครับ ก็มีนกหลายชนิดที่ผมมักเข้าใจผิด คิดว่าเป็นชนิดเดียวกันนะครับ ก็ทำให้ผมสับสนอยู่บ่อยๆ แล้วก็ต้อง เปิดคู่มือดูนกนะครับ แล้วก็ค้นคว้าในอินเทอร์เน็ตซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ กับชนิดเดิมๆ บางทีถ่ายมาวันนี้ พรุ่งนี้ถ่ายมาอีกก็ยังต้องเปิดค้นคว้าดูนะครับ เพราะว่า สับสน หรือบางทีไม่ได้เปิดดูคิดว่ามั่นใจแล้วก็โยนเข้าไปในโฟลเดอร์ ที่เป็นนกชนิดนั้นๆนะครับ พอมาเปิดดูทีหลังอ้าว มันคนละชนิดนะครับก็มีนะครับ แล้วก็มีหลายชนิดนะครับที่เปลี่ยนสีสันไปตามฤดูกาลก็มีเช่นกันเช่นยางกรอกพันธุ์จีนเป็นต้นนะครับ เรามาดูกันนะครับว่านกที่ผมสับสนบ่อยๆตอนเริ่มดูนกในช่วงปีแรกๆนั้นมีนกอะไรบ้าง ก็หวังว่าวิดีโอชุดนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อการจำแนกนกในเบื้องต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอี้ยงสาลิกากับเอี้ยงหงอนนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับเป็นเอี้ยงสาลิกา โดยรวมแล้วก็จะมีสีน้ำตาลนะครับ ออกโทนสีน้ำตาลดำนะครับ ปากสีเหลืองเหมือนกันนะครับ แต่ไม่หนาเท่ากับเอี้ยงหงอน เอี้ยงหงอนปากหนากว่า แล้วก็จะมีตรงหนังตาจะมีสีเหลืองนะครับ ส่วนเอี้ยงหงอนนั้น จะสีดำเข้มนะครับ แทบทั้งตัวนะครับจะเป็นสีดำเข้ม ซ้ายมือนะครับก็จะเป็นนกกระจอกใหญ่นะครับ แก้มสีขาวไม่มีสีดำอยู่ตรงกลางนะครับ ส่วนทางด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็น นกกระจอกบ้านนะครับ วงรอบแก้ม สีขาวๆก็จะมีสีดำอยู่ตรงกลางนะครับ ส่วนตรงท้องกระจอกใหญ่ก็จะขาวกว่านิดนึงนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นจาบคาเล็กซึ่งสามารถพบเห็นได้อยู่ทั่วไปบ่อยๆนะครับ ส่วนด้านขวามือนะครับก็จะเป็นจาบคาหัวสีส้มนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะพบเห็นได้บ่อยเท่ากับจาบคาเล็กนะครับ ตัวสีเขียวเหมือนกันนะครับ หัวก็อาจจะสีส้มเหมือนกันนะครับแต่ว่า จาบคาหัวสีส้มจะ ส้มมากกว่านะครับ แล้วก็ตรงที่ใต้คางนะครับจาบคาเล็กจะมีสีเขียวนะครับตรงใต้คาง ซ้ายมือจะเป็นกินปลีอกเหลืองนะครับอยู่บนต้นมะละกอนะครับกำลังเล่นน้ำอยู่นะครับ ทางด้านขวามือจะเป็นกินปลี คอสีน้ำตาลนะครับ ขวามือนะครับเป็นกินปลีคอสีน้ำตาลนะครับ ดูลักษณะแล้ว ตรงท้องของกินปลีคอสีน้ำตาลจะเหลือง เหลืองไปทางเขียวนะครับเหลือง สดๆ ส่วน ตรงหัวนะครับกินปลีคอสีน้ำตาลจะมันวาวนะครับจะมีสีสันที่สวยงามกว่า อันนี้เป็นตัวผู้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัวเมียนะครับคู่นี้เป็นตัวเมีย ด้านซ้ายมือเป็นกินปลี อกเหลืองตัวเมีย ขวามือเป็นกินปลีคอสีน้ำตาลตัวเมีย ซึ่งจะมีลักษณะที่คล้ายๆกันนะครับ ดูยากพอสมควรนะครับ ผมได้ภาพมาทีไรก็ต้องมาเปิดคู่มือดูตลอดนะครับ สำหรับ กินปลีคอสีน้ำตาลกับกินปลีอกเหลืองนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับก็คือแซงแซวหางปลานะครับสังเกตดูที่หางนะครับ จะเหมือนหางปลาตามชื่อนะครับ ตัวสีดำเหมือนกันกับด้านขวาด้านขวามือนั้นก็คือ เป็นนกกาแวนนะครับไม่ใช่นกแซงแซวเป็นนกกาแวน ตาจะออกสีฟ้านะครับ ตัวสีดำเหมือนกันนะครับ แซงแซวหางปลาแล้วก็กาแวนนะครับ ชัดเจนคือหางนะครับหางปลากับหางตัดนะครับสำหรับเจ้ากาแวนจะหางตัด เมื่อนำมาเปรียบเทียบก็อาจจะดูแล้วลักษณะ ที่จะพอสังเกตได้นะครับแต่บางทีการดูในธรรมชาติก็ แยกยากอยู่เหมือนกันครับ สำหรับแซงแซวหางปลากับกาแวน ด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นกระจิบหญ้าสีเรียบนะครับ มันก็จะมีขีดสีขาวบนตานะครับพอหันหน้ามาก็จะเห็น ขีดทั้งสองข้างเลยนะครับชัดเจนครับ ส่วนด้านขวามือนะครับกำลังเล่นน้ำสปริงเกอร์อยู่ก็จะเป็น กระจิบธรรมดานะครับ ตรงกระหม่อมก็จะออกสีน้ำตาลเข้มนิดหนึ่งอันที่จริงกระจิบธรรมดากับกระจิบอกดำนะครับที่ผม ดูยากกว่า ระหว่างกระจิบธรรมดากับกระจิบหญ้าสีเรียบนะครับ แต่ว่ากระจิบคอดำนั้น ยังมีภาพไม่เยอะนะครับ กระจิบหญ้าสีเรียบด้านซ้ายนะครับหางจะยาวกว่านะครับ ซ้ายมือนะครับเป็นเขียวก้านตองปีกสีฟ้านะครับ ขอบปีกนะครับก็จะมีสีฟ้า โดยรวมก็จะเป็นสีเขียว สวยงามนะครับเขียวก้านตอง ซึ่งตัวนี้เป็นตัวเมียส่วนตัวนี้จะเป็นตัวผู้นะครับตัวผู้จะมีที่คอสังเกตที่คอจะมีสีดำนะครับสำหรับเขียวก้านตองปีกสีฟ้า ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นเขียวก้านตองหน้าผากสีทองนะครับสังเกตตรงที่หน้าผากนะครับ จะมีสีส้ม ส้มอมเหลืองนะครับดุจอัญมณีประดับบนที่หน้าผากของมันนะครับ เวลาโดนแสงแดดยิ่งส่องประกายแวววาวสวยงามมากนะครับสำหรับเจ้าเขียวก้านตองหน้าผากสีทองนะครับ ซึ่ง คู่นี้จะดูยากนะครับถ้าแสงไม่ดีนะครับ ดูไกลๆอาจจะดูไม่ออกนะครับเพราะว่าจะโทนสีเขียวลักษณะตัวก็ คล้ายกันมากนะครับใกล้เคียงกันมาก ที่เดินนำหน้ามานะครับเป็นยางโทนใหญ่นะครับ ที่เดินตามหลังมาก็จะเป็นเจ้ายางเปียนะครับ สังเกตดูที่ตีนของยางเปียนะครับ สีเหลืองนะครับ ปากสีดำ ด้านซ้ายมือเป็นยางโทนน้อยนะครับ มันลักษณะคล้ายกับยางโทนใหญ่แต่ว่ามันตัวเล็กกว่าหัวกลมกว่า คอหนาแล้วก็สั้นกว่านะครับ มันมักจะรวมกลุ่มกัน ตามท้องทุ่งนานะครับสำหรับเจ้ายางโทนน้อยนะครับ สำหรับที่ขวามือก็จะเป็นเจ้ายางโทนใหญ่นั่นเองนะครับ มันมักจะอยู่เดียวๆนะครับสำหรับเจ้ายางโทนใหญ่เท่าที่ผมสังเกตเห็นนะครับสำหรับยางโทนใหญ่ตัวนี้นะผมเห็นที่ อ่างเก็บน้ำห้วยศาลานะครับ สำหรับด้านซ้ายมือยางโทนน้อยนั้นก็อยู่ตามท้องทุ่งนากำลังรวมกลุ่มหากินนะครับ มัน มักจะยืนอยู่นิ่งๆนะครับ ถ้ามีเหยื่อผ่านเข้ามานะครับมันก็จะจิกกินอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ยางโทนน้อยบางทีก็จะมีปลายปากสีดำนะครับในชุดที่เริ่มจะเข้าสู่ฤดูผสมพันธุ์นะครับเช่นตัวนี้นะครับปลายปากเริ่มจะสีดำส่วนยางโทนใหญ่วิธีสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือที่ตรงจุดสบปากนะครับจะลึกเข้าไป เลยลูกตาเข้าไปนะครับสำหรับจุดสบปากของเจ้ายางโทนใหญ่นะครับ ซ้ายกระติดขี้หมูนะครับขวากระติดตะโพกขาวนะครับ เวลาเปรียบเทียบกันดูชัดๆก็เห็นถึงความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับแต่เวลาดู ในธรรมชาติแล้วก็ สับสนนะครับ สำหรับกระติดขี้หมูกับ กระติดตะโพกขาวนะครับ ลักษณะปากก็คล้ายๆกันนะครับ กระติดตะโพกขาว จะมีสีสันตรงที่ ด้านหน้านะครับ ช่วงหน้าอกกับช่วงท้องนะครับจะมีสีสันที่ตัดกันชัดเจนนะครับ ส่วนกระติดขี้หมูนั้นถ้ามองไกลๆนะครับ ก็จะเป็นลวดลายที่ ไล่เฉดสีลงมานะครับแต่ถ้าดูใกล้ๆนะครับก็จะเห็นเป็นลวดลายชัดเจนนะครับลวดลายสวยงามมากนะครับตรงที่ ช่วงท้องนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับเป็นหัวขวาน3นิ้วหลังทองด้านขวามือเป็นหัวขวาน4นิ้วหลังทอง ตัวผู้หงอนสีแดงนะครับตัวเมียจะเป็นหงอนสีดำ หัวขวาน4นิ้วหลังทองมีลายจุด สีขาวบนหงอนสีดำเต็มบริเวณหงอนนะครับ ตัวใหญ่กว่าปากยาวกว่าแถบดำที่ตาและข้างคอจะกว้างกว่าหัวขวาน3นิ้วหลังทอง และก็มีตาสีเหลืองนะครับผม ซ้ายคือนกยอดหญ้าสีดำนะครับส่วนขวาก็คือกางเขนบ้านธรรมดานี่แหละนะครับ ซึ่ง ผมก็งงเหมือนกันครับตอนที่ผมดูนกใหม่ๆผมก็สับสนกับ เจ้านกขี้หมายอดหญ้าสีดำ ตัวนี้นะครับ ตอนแรกผมคิดว่านก ยอดหญ้าสีดำ เป็นลูกของนกกางเขนนะครับ ก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่ามัน คนละอย่างกันเลยนะครับ นกขี้หมายอดหญ้าสีดำนั้น โดยรวมจะเป็นตัวสีดำทั้งหมดเลยนะครับมีแค่สีขาว ที่ แถบปีกเท่านั้นเองนะครับ แต่อย่างว่านะครับเวลาดูนกในธรรมชาติก็มักจะแยกยาก ลักษณะขนาดรูปร่างก็แตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนนะครับ สำหรับ นกยอดหญ้าสีดำนั้นจะตัวเล็กกว่านะครับ หางก็สั้นกว่านะครับ แต่สายตาของคนเราก็ เมื่อดูคนละครั้งนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ จำแนกยากว่าตัวไหนตัวเล็กกว่าตัวไหนตัวใหญ่กว่านะครับ แต่ก็อาศัยว่า เมื่อเราได้ดูนกบ่อยๆนะครับ เช่นนกกางเขน เราเห็นมันอยู่บ่อยๆ เราก็จะรู้สึก คุ้นเคยกับมันมากกว่า เมื่อเห็นเจ้านกยอดหญ้าสีดำนะครับ ก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันคล้าย ก็รู้สึกสับสนนะครับ แต่ก็ไม่ได้ตัดสินใจว่ามันจะเป็นชนิดเดียวกันนะครับ ก็เลยต้องมาเปิด หนังสือคู่มือการดูนกต่างๆนะครับ เพื่อความแน่ชัดชัดเจน ในปัจจุบันนี้ผมก็ยังมีความไม่ชัดเจนใน หลายๆชนิดนะครับสำหรับนกที่ผมถ่ายมาได้ใหม่ๆ ก็ยังจำแนกยากอยู่พอสมควร ประเภทพวกนก กระติบนกกระจิบต่างๆ พวกนี้นะครับ พวกนกตัวเล็กๆนะครับ ค่อนข้างที่จะ แยกยากพอสมควรนะครับสำหรับผม ก็คงต้อง ศึกษาเรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ ปราศจากทุกโศกโรคภัย มีความ สุขทุกย่างก้าว มีความเบิกบาน มีสติทุกลมหายใจนะครับ ในยุคภาวะปัจจุบันนี้ก็ สินค้าต่างๆก็ ขึ้นราคา จากปัจจัยน้ำมัน จากปัจจัยสงครามนะครับ สงครามที่ ห่างไกลจากเราไป แต่ก็ ส่งผล ต่อบ้านเรา วินาทีต่อวินาทีเลยก็ว่าได้นะครับ ในภาวะที่ส่งผลกระทบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำมันเรื่องปุ๋ยต่างๆนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท สวัสดีครับ